พระราชวังและวังในประเทศไทย วังเทวเวศน์ พระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่จะพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์สร้างวังใหม่พระราชทานแก่สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปการ เมื่อยังดำรงพระยศพระเจ้าน้องยาเธอเสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศณที่ระหว่างวังบางขุนพรหมและวังปากคลองผดุงกรุงเกษมแต่การยังค้างอยู่ เมื่อถึงรัชกาลที่หกได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมพระคลังข้างที่ดำเนินการสร้างวังที่ค้างอยู่นี้จนแล้วเสร็จ จึงมีพิธีขึ้นตำหนักใหม่ พร้อมกับการทรงบำเพ็ญพระกุศลพระชนมายุสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปการครบหกสิบพรรษา ในวันที่สิบเอ็ดและสิบสองธันวาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด วังเทวเวศเป็นวังใหญ่ มีตำหนักที่ประทับของสมเด็จเจ้าของวังเสด็จประทับพร้อมด้วยพระโอรสพระธิดาเรียกชื่อตามขนาดและความสำคัญว่า ตำหนักใหญ่ เป็นสถาปัตยกรรมตะวันตกแบบนีโอคลาสสิก เป็นอาคารสูงถึงสี่ชั้นแต่ละชั้นประกอบด้วยห้องสำหรับทรงใช้ในกิจกรรมต่างๆชั้นล่างมีท้องพระโรงห้องรับรองอาคันตุกะ ห้องเสวย ชั้นที่สองมีห้องรับรองพิเศษสำหรับเจ้านายและทรงประกอบพิธีสำคัญของวัง มีห้องที่ประทับของพระโอรสพระธิดาห้องทรงบิลเลียด ชั้นที่สามมีห้องบรรทมห้องสมุดและห้องทรงพระอักษร มีหนังสือทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศจำนวนมาก ชั้นบนสุดเป็นห้องพระ ประดิษฐานพระพุทธรูปและพระอัฐิพระราชวงศ์ผู้ทรงเป็นสมเด็จพระบุพการีและเจ้านายในราชสกุลเทวกุล เทวเวศแปลว่าที่สถิตแห่งเทวะ มีความหมายอันเป็นมงคลตามพระนามในสมเด็จกรมพระยาเทววงศ์วโรปการผู้ทรงเป็นเจ้าของวัง จึงเป็นวังที่งามพร้อมด้วยรูปลักษณ์และพระเกียรติคุณนานับประการที่ทรงสร้างไว้แก่แผ่นดิน